ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเย็นๆวันศุกร์นะคะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนของนางฟ้านะคะ มาแล้วค่ะ ปฏิบัติการลับหรือเปล่าไม่แน่ใจ วันนี้นะคะ นางฟ้ามี topic ดีๆ topic ดีๆ ซาบซึ้งซาบซ่านอุราระมุนต่อใจ คุณผู้ฟังได้ฟังกันกับวันหยุดรถติดอากาศร้อนๆนะคะ เรามาอ่านพลังงานกันตามพี่ไพ่นะคะ พลังงานไพ่ทาโร่สำหรับนี้นะคะ ในชื่อ topic คือดัดดาดธรรมดา สบายสบายฟังได้เรื่อยๆ ฟังได้ทุกวันทุกวี่นะคะ ล่าสุดตอนนี้คนที่คุณคิดถึงเนี่ยเขามองคุณยังไง ต้องเป็นคนที่คุณคิดถึงด้วยนะ ถ้าไม่คิดถึงไม่เอานะคะ มาค่ะ กับพลังงานพี่ไพ่ทาโร่สำหรับนี้สับแล้วเรามาอ่านพร้อมกันทีละใบ ล่าสุดตอนนี้คนที่คุณคิดถึง เขามองคุณยังไงค่ะ สักครู่นะคะ มาแล้วพลังงานไพ่ทาโร่ใบแรกนะคะ ที่นางฟ้าจะสุ่มหยิบอ่านให้ฟังล่าสุดตอนนี้ พลังงานของคนที่คุณคิดถึงเขามองคุณยังไง โอ้ my god คนที่คุณคิดถึง คุณคิดถึงใคร ใครคิดถึงคุณไม่รู้แต่สิ่งที่เขามองคุณคือ The Sun The Best ดีที่สุดไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับดูสิ มีตั้ง 78 ใบทำไมออกเป็น The Sun มาตัวตนของคุณอาจจะเป็นคนเก่งคนธาตุไฟราศีธนู หรือคนที่คุณดิวอยู่คนที่คุณคิดถึงที่เขามองคุณตอนนี้มองว่าคุณคือแสงจันทร์ แสงเดือน แสงดาว แสงสุริยะจันทรา คุณคือแบบว่าแสงสว่างใจกลางความสุขในชีวิตเขานะคะ ตอนนี้นะคะนางฟ้ามองว่ามีพลังงานของราศีธนูไม่ว่าจะคุณหรือเขาก็แล้วแต่ The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับ เขาอยากเคลียร์คลอ อีออนอแหนกับคุณ เขาอยากให้คุณรู้ว่าเธอรู้ไหม เราอยากรับรู้เรื่องราวสารทุกข์สุขดิบของเธอ เราอยากให้เธอเป็นเหมือนแบบว่าแก้วตายาใจ ตอนนี้สิ่งที่เขามองคุณล่าสุดนะคะ คุณเปรียบเสมือนแสงสว่างนำทางความสุขมาให้เขา คุณเปรียบเสมือนพลังงานบวกที่เขาตื่นมาอยากจะเสพทุกเช้า คุณเปรียบเสมือนโอโซนชั้นดีที่ได้พูดคุยกับคุณแล้วมันทำให้เขาใจฟูใจละลายนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเปรียบเสมือนแบบ Inspiration Passion ดูสิ อย่างวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมเสาร์อาทิตย์หยุดใช่ไหมปะวางแผนไปเที่ยวไปดินเนอร์ไปเดินเล่นไปแบบว่าไปเดินชิลๆตามสวนสาธารณะ หรือว่าไปหาอะไรทำที่แบบว่านะ ให้มันเกิดประโยชน์ไปทำบุญกันไหม คุณเปรียบเสมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ connection ดีๆ ทั่วรอบตัวเขาเลยนะคะ เขาอยากบอกว่าตอนนี้คนที่คุณคิดถึงเขามองคุณยังไง เลอค่า premium luxury มีอันจะกินแล้วก็เก่งฉลาดเฉียบมากๆ ตัวตนของคุณอาจจะเกิดราศีธนูอาจจะเกิดวันอาทิตย์วันศุกร์วันจันทร์วันอังคารวันพุธได้นะคะ นี่คือพลังงานใบแรกที่เขามองคุณแบบ so good the best ที่สุดแล้วที่รักจ๋านะคะ พลังงานไพ่ใบแรกคือดีงามมากอะเธอ ไปต่อนะคะดูซิล่าสุดตอนนี้คนที่คุณคิดถึงเขามองคุณยังไง อัศวินถือไม้เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนเก่งไม่อยู่นิ่งเลย คุณชอบมี passion อยากออกเดินทางท่องเที่ยว คุณชอบขับรถชอบเดินชอบออกกำลังกาย หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นแผนของคุณเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาสนุกสนานไปด้วย ตอนนี้นะคะสิ่งที่เขามองคือคุณคือความสุขความสนุกสนานและเขาอยากทำหลายสิ่งหลายอย่างกับคุณมากๆเลยค่ะ อัศวินถือไม้กับเดอะซันไม่ว่าคุณจะอายุน้อยกว่าเขามากกว่าเขานะคะ คนคนนี้คุณอาจจะดิวความสัมพันธ์กับคนเกิดธาตุดินพฤษภกันมังกร ตัวคุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟราศีธนู พลังงานของใครบางคนตอนนี้อยากชวนคุณออกเดินทางท่องเที่ยว อยากแบบว่านะเราไม่ต้องมีรถหรู เราไม่ต้องขับรถหรู เราแบบมีมอเตอร์ไซค์มีเวสป้าสักคันหนึ่งซ้อนกันไป แบบ ชมนกชมไม้ ตอนนี้พลังงานไม่ว่าจะอะไรยังไงก็ช่าง สภาพแวดล้อมสิ่งรอบตัว ขอแค่มีคุณเนี่ย คุณก็เป็นพลังบวก แล้วก็อยากทำให้เขาแบบว่าเติบโตไปในทิศทางที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณ คุณคือกำลังใจที่แสนดีของเขาในตอนนี้เลยนะคะ ไม่ร้อนหรอกไม่กลัว ต้องตากฟ้าตากฝนตากแดดยังไงต้องเดินทางไปหาคุณขอแค่บอก จะไปในทันใดจะไปยืนใกล้ๆเธอนะคะ นี่คือพลังงานล่าสุดคนที่คุณคิดถึงเขามองคือเขาอยากเจอคุณมากๆเลยวันนี้ถ้าเจอตอนนี้ได้นะโอ้จะพาคุณแบบว่าจับมือไปเดินเที่ยวกระหนุงกระหนิงตากแอร์กันนะคะ ไปต่อนะคะพลังงานของ คนที่คุณคิดถึงนะตอนนี้เวลานี้เขามองคุณยังไงนางฟ้าจะอ่านเรื่อยๆนะคะเลิกงานคุณผู้ฟังจะได้ฟังกันฟินๆเห็นป้าราศีธนูพระอาทิตย์ก็ยังเป็นแบบว่านะ นอกจากเป็นแบบคนตื่นรู้มีจิตวิญญาณที่งดงามคุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายสายบุญพลังงานของราศีธนูมาซ้ำนะคะเดอะซันเขาอยากบอกว่าคุณเก่งฉลาดจริงๆแล้วก็ฟังได้ทุกธาตุละค่ะพลังงานคนนี้นะคะที่คุณคิดถึงตอนนี้เขามองว่าคุณเก่งฉลาดมีเซนส์และจิตวิญญาณที่งดงามคุณเป็นคนที่มีองค์ความรู้ครบเลยเรื่องลาดเรื่องหลวงงานลาดงานหลวงแม้กระทั่งงานจิตวิญญาณที่แบบว่าทำสมาธิสวดมนต์คุณก็รู้หลายคนนะคะแบบอยากได้พลังงานบวกจากคุณเวลาคุณไปทำบุญแบบไปมูที่วัดไหนแบบเคารพนับถือแบบว่าหลวงพ่อองค์ไหนองค์ใดวัดไหนเขาก็อยากจะสอบถามอยากจะไปกับคุณด้วยหากแม้ว่าคุณปฏิบัติธรรมปล่อยนกปล่อยปลาทำสมาธิเดินจงกรมนะคะคุณอาจจะเป็นแบบว่าคนมีองค์ความรู้อาจจะเป็นคุณครูสมาธิอาจจะอยู่ในสถาบันนั้นสถาบันนี้คุณเนี่ยเป็นเหมือนคุณครูด้านสมาธิของเขาและที่สำคัญเนี่ยก็อย่างที่บอกอ่ะคุณคือพลังงานบวกที่เขาอยากตื่นมาเสพทุกๆวันเลยนะคะคุณอาจจะเป็นคนธาตุไฟราศีธนูราศีเมษราศีสิงห์ที่เข้ามาฟังพลังงานตอนนี้คนที่คุณคิดถึงเขามองคุณคือโอ้ my god เราเนี่ยไม่อยากมีใครอีกแล้วอ่ะมีแค่เธอเราก็แบบว่าครบจบที่คุณเลยนะคะ พลังงานคุณอาจจะเป็นคนใจดี มีเมตตา เป็นคนใจบุญชอบสอนธรรมะเขา ชอบบอกเล่า 90 คุณอาจจะเป็นคนไม่ชอบพลังงาน toxic ไม่ชอบนินทา ไม่ชอบรับฟังเรื่องแบบด้านลบ แล้วเวลาที่เขาคุยกับคุณเหมือนแบบ <coughs> คุณส่งพลังงานบวกให้เขา แล้วมันทำให้เขาใจฟูมากๆเลยนะคะ ไปต่อนะคะ พลังงานตอนนี้เขามองคุณยังไง เขามองคุณคือแฟนที่ดี คนที่น่ารัก คนที่อยู่ในชีวิตเรา happy ดูสิ Two of Cups จบเลยอะโอ้โห ไพ่ออกมา ไพ่พลังงานดีมากค่ะ เขามองคุณคือ Soulmate Twin Flame คู่รักคู่แท้ คู่ที่เราตามรักตามเสน่หาตามแบบว่า so sweet กับเธอมาตั้งแต่ชาติไหนๆแล้ว พลังงาน Two of Cups เธอเป็นหญิงเรา เธอเป็นหยินเราเป็นหยาง เธอเป็นน้ำเราเป็นไฟ เธอเป็นลมเราเป็นดิน พลังงานความครบจบที่คุณอ่ะ คุณเป็นคนที่มีความ balance มีการตื่นรู้ แล้วคุณเป็นคนที่แบบว่าใช้ชีวิตเก่งมากๆ บางครั้งนะคะ เขาไม่เข้าใจหรอกว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมถึงมีคนมาชื่นชม ชื่นชอบคุณมากมาย ก็พลังงานของ The Sun บวก Two of Cups ก็คุณน่ารักจิตใจดีอ่ะ ความน่ารัก ความนุ่มนวลอ่อนหวาน หรือความลึกลับ ความเข้าถึงยาก ความแบบว่าสบายสบายจริงใจของคุณมันทำให้ใครต่อใครก็มาตกหลุมรักคลั่งรักคุณ ตอนนี้สิ่งที่เขามองคุณนะคะ เขากล้าพูดกล้าสารภาพกับทุกคนเลยว่าเขาเนี่ยรักคุณแบบหัวปักหัวปำรักไม่ไหว เพราะคุณคือว่าที่ soulmate twin flame คู่แท้ คู่จิ้น คู่แซบคู่ match คู่แบบว่า ประดับบารมีของเขานะคะ คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดหมายเลข2คนเกิดเดือนกุมภาหรืออาจจะเป็นคนเกิดราศีกุมที่ตกหลุมรักแล้วก็มองว่าคุณเนี่ยคือแบบว่าที่สุดแล้วของการตามหาเป็นเจ้าของหัวใจของเขานะคะ คุณคือความรักความเสน่หาที่เขาตามหาและอยากได้แบบนี้ แล้วก็ฟ้าประทานนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งมาให้เขา พลังงาน King of Pentacles ตอนนี้เขามองคุณยังไงเหรอ เขามองคุณเก่งฉลาดมีตังหล่อมีตังสวยมีตังแต่ตอนนี้คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนร่ำรวยคนใจดี อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร พลังงานตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขามองคุณคุณมีทุกสิ่งอย่างแล้ว เขาอยากมีมากกว่าคุณเขาอยากเปย์ support อยากหนุนนำอยากทำให้คุณมีความสุข ไม่ว่าคุณอยากจะได้อะไร อยากจะประเคนให้ประเคนให้ คุณเปรียบเสมือนคุณเป็นเหมือน inspiration เป็นเหมือนไอดอลที่ทำให้เขาอยากมีทุกสิ่งอย่าง เขาอยากเป็นช้างเท้าหน้านะคะ สิ่งที่เขามองคุณตอนนี้เขาอยากเป็นช้างเท้าหน้า เป็นแบบผู้ชายสมัยก่อนที่แบบให้ผู้หญิงเป็นแม่ย่าแม่ย่าอยู่บ้านอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน เป็นแม่ศรีเรือน เป็นแบบว่าใช้เสน่ห์ปลายจวัก ส่วนเขาก็อยากจะออกไปทำมาหากินหาเงินมาให้คุณ ถ้าเลือกได้ถ้าเขารวยนะ เขาไม่อยากให้คุณต้องเหนื่อยอะไรเลย แค่เหนื่อยกับเขาก็พอนะคะ นี่คือ คนที่คุณรัก คนที่คุณคิดถึงเขามองคุณแบบนี้ เขาอยากมีทุกสิ่งอย่าง support offer ให้คุณมีความสุขสนับสนุนหนุนนำทุกสิ่งที่คุณต้องการ คุณอยากจะทำอะไรวาดรูปหรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นอะไรในองค์กรแพลตฟอร์มโซเชียลแล้วไม่ต้องทำให้คุณเหนื่อยต้องไปปะทะกับคนนั้นคนนี้ หรือคุณอยากจะมีธุรกิจร้านกาแฟหรือว่าแบบอยากมีแกลเลอรี่อะไรเล็กๆ คนคนนี้นะคะ King of Pentacles นะคะ สิ่งที่เขามองคือฮ่าเมื่อไหร่จะรวยนะ อยากให้เงินคุณไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ในแบบที่คุณต้องการ ไม่อยากให้คุณลำบาก อยากให้คุณสุขสบายนะคะ แต่ตอนนี้เขาไม่รู้หรอกว่าคุณอยากรับในสิ่งที่เขาให้หรือเปล่านะคะ King of Pentacles คุณเจอคนจริงสายเปย์พร้อม offer พร้อม support แล้วก็หวังดีกับคุณมากๆเลยนะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้ดูซิเขามองคุณยังไง คนที่คุณคิดถึงเนี่ย ล่าสุดตอนนี้เขามองคุณยังไง พลังงานคือ Hangman คุณอาจจะดีลกับราศีกุมอีกจริงๆด้วย Hangman Two of Cups คนคนนี้เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เอาคุณออกจากหัวใจหัวสมองไม่ได้ คิดแต่เรื่องคุณ คิดแล้วคิดอีก คิดแล้วก็กลุ้มใจกลัวว่าใครจะบอกว่ามาทำให้คุณมีความสุขมากกว่าเขา กลัวว่าใครจะมาหลงเสน่หามนตราที่คุณมี กลัวว่าใครจะมาแย่งคุณไปจากเขา คิดแล้วก็แบบทั้งรักทั้งกลัว กลัวไปหมดเลย Hangman เขาอยากบอกว่าหลายครั้งที่คุณเนี่ยบริหารเสน่ห์เช็คเรตติ้งลงโซเชียลนะ พลังงานของผู้หญิงผู้ชายราศีกุมหมายเลข2นะคะ อยากบอกว่ารู้สึกใจคอไม่ค่อยดี เพราะเขารู้ว่าคุณมีเสน่ห์ใครต่อใครก็อยากจีบ ใครต่อใครก็ชื่นชมคุณ ไม่ว่าจะคุณจะโพสต์แบบไหน โพสต์รูปนิ่ง โพสต์คลิป โพสต์อะไร คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าสายแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นยูทูบเบอร์เหมือนนางฟ้าก็เป็นไปได้ ใครต่อใครมาฟังคุณ มาฟังเสียง มาดูหน้าคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ชื่นชมชื่นชอบอยากจะมาเป็น FC ตัวยงของคุณ แล้วคนคนนี้ คนที่คุณนึกถึงคิดถึงเนี่ย หึงค่ะ หึงไม่ไหว หวงไม่ไหว เพราะว่าเขาหวงคุณ เพราะเขารู้ว่าคนแบบคุณเนี่ยหาไม่ได้ และใครต่อใครถ้าได้ใกล้คุณเข้าใกล้คุณเนี่ยก็อยากจะแบบครอบครองเหมือนที่เขาคิดตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขามองคุณตอนนี้เสน่ห์คุณเนี่ยมันเกินต้าน มันฟาด มันฮอตเป๊ะปังมาก เขาว่าห้ามไม่ไหว เขารู้ค่ะ เพราะว่าต่อให้คุณแบบไม่ต้องแบบว่าโอ้เซ็กซี่สะบัดหึ่ม คุณก็มีความเซ็กซี่อยู่ในแบบว่าความ sex appeal ในตัวคุณเนี่ยมันทำให้ใครต่อใครมองเห็นแล้วก็แบบว่าชื่นชมชื่นชอบแล้วก็ปิ๊งประทับใจคุณมากๆนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณตอนนี้มีคนกำลังหัวจะปวดหึงหวงห่วงแล้วก็เครียดทุกครั้งเวลาที่ส่องคุณทางแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆนะคะ ขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่นะคะ ตอนนี้เขามองคุณยังไง ล่าสุดตอนนี้เขามองคุณยังไง หวงจังเลย ของของใครของใครก็ห่วง ของใครใครก็ต้องห่วง ห่วงใยรักใครถนอม เขาไม่ยอมให้ใครมาชิงมาแย่งคุณไปจากเขาหรอก เขาจะไม่ยอมแชร์คุณกับใคร พลังงานของ Four of Wands สีไม้ เขามั่นคง เขาชัดเจน เขารักคุณ เขาจะเอา จะเอา เขาอยากได้ อยากได้คุณคนเดียว เขาไม่แบ่ง ไม่แบ่งคุณกับใคร พลังงานผู้หญิงผู้ชายราศีเมษหึงหวงห่วง แล้วก็แบบ <coughs> ไม่อยากให้คุณแบบคุยกับใครเยอะๆอะไรเงี้ย อยากให้คุยกับเขาบ่อยๆ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรคุณแบบว่าสามารถ balance แบ่งเวลาบริหารเสน่ห์ได้ เขาก็เข้าใจนะคะ แต่ลึกๆแล้วคนคนนี้โอ้โหหวงคุณมากๆค่ะ พลังงานราศีเมษ เพราะคุณคือความชัดเจน สีไม้มั่นคง อารมณ์ของเขามั่นคงมาก แต่ว่าคนรอบข้างคุณเนี่ยทำให้เขารู้สึกแบบว่าหนหวยหงุดหงิดอารมณ์สวิงฟุ้งซ่านหัวร้อนนะคะ นี่คือ <coughs> สิ่งที่เขามองคุณตอนนี้เขารู้สึกว่าแบบโอ๊ยทำไมยิ่งรักก็ยิ่งหวง ยิ่งรักก็ยิ่งเสน่หาคุณแบบนี้นะคะ คุณเนี่ยเซ็กซี่น่ารักแบบ อะไรก็แบบอะไรก็ได้อะที่เป็นคุณอะเขานะตั้งแต่ที่เขาได้เจอคุณนะเขาไม่เคยชายตามองใคร ใช่เขาอาจจะดูแบบแพลตฟอร์มในโซเชียลดู TikTok YouTube Facebook IG ใดๆแต่ก็ไม่มีใครทำให้เขารู้สึกแบบว่าสั่นสะท้านหวั่นไหวใจละลายใจละทวยได้เท่าคุณผู้ฟังเลยนะคะ พลังงานเขาชัดเจนมั่นคงรักคุณมากๆ ราศีเมษเลข4นะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้คนคนนั้นเนี่ย ผู้หญิงผู้ชายที่คุณคิดถึงเนี่ย ตอนนี้เขามองคุณยังไง Eight of Pentacles เหรียญใหญ่ อยากรวย อยากให้ อยากเปย์ อยากเริ่มต้น อยากจับมือ อยากมั่นหมาย อยากแขวนเป็นฟอ อยากขอเป็นแฟน อยากพากลับบ้าน อยากพาไปรู้จักคุณพ่อคุณแม่เพื่อนร่วมงาน อยากเป่าประกาศกู่ก้องตะโกนให้ก้องฟ้าทั่วจักรวาลว่าคุณคือคนที่เขารัก คนที่เขาเลือก คนที่เขาอยากจับมือไปจนแก่จนเฒ่า อยาก offer อยากให้สิ่งนั้นสิ่งนี้ พลังงานหนึ่งเหรียญใหญ่อะเขาอยากรวยอะเอาจริงนะ เขามองคุณว่าคุณมีครบจบแล้ว อยากรวย อยากขอคิดคุกเข่า ขอคุณแต่งงาน อยากพาคุณไปฮันนีมูนสวีท โอ้ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ พลังงานคนคนนี้ก็คือแบบอยากให้เงินคุณน่ะ อะไรที่มันสาแก่ใจเขาอะไม่เท่าให้เงินคุณหรอก คุณจะได้แบบว่าเลือกในสิ่งที่คุณต้องการ และมันทำให้เขารู้สึกเป็นป๋าใจดี แบบทำให้คุณภูมิใจนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณคือ ไม่รู้สินะว่าคุณอยากได้เงินเขาหรือเปล่า แต่เขามองแล้วเขาอยากให้คุณนะให้มากๆนะคะ คนคนนี้ ที่คุณดิวอยู่อาจจะเกิดเดือนมกราอาจจะเกิดราศีมังกร อาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายสายเปย์อาจจะเกิดวันที่1ก็เป็นไปได้นะคะ ไปต่อนะคะ พลังงานล่าสุดนะคะ ตอนนี้คนที่คุณคิดถึงมากๆเนี่ยเขามองคุณยังไง High Priestess เธอสวย เธอดูดี เธอมีออร่า เธอมีบารมี High Priestess เธองดงามทั้งจิตใจ เธอช่างขาวบริสุทธิ์สะอาด ขาวจากภายในสู่ภายนอกทำไมนะ เขาถามตัวเองว่าทำไมเขาถึงโชคดีขนาดนี้ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงมีบุญขนาดนี้ที่ได้คบกับคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก คุณอาจจะเกิดราศีมีน อาจจะเกิดวันจันทร์ อาจจะเกิดเดือนมีนา พลังงานของคนคนนี้รักเธอเสมอ รักเธอที่สุด รักไม่เคยเปลี่ยน คุณกับเขาเวลาที่มีเรื่องทุกข์ใจมันคุย มันคลิก มันเคลียร์กันได้เสมอๆ เขาอยากบอกว่าคุณน่ะเป็นเหมือนคุณครูสมาธิ เป็นคุณครูทางความรัก เป็นคุณครูคอยสอนให้เขาใจเย็น ความเป็นธาตุน้ำ ความเงียบสงบ ลึกลับ แล้วก็นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวของคุณมันทำให้เขารู้สึกแบบว่าต้องนิ่งต้องสงบ หากแม้ว่าเขาเป็นคนใจร้อนหัวร้อน เป็นคนที่แบบว่ามีอีโก้ มีอัตตาตัวตนที่แบบอารมณ์ร้อนอะ ขี้หึงขี้หวง บางครั้งคำพูดของคุณ การนิ่ง การเงียบ ความละมุนนุ่มนวลน่ารักของคุณน่ะ ก็ทำให้เขาเคลิ้ม แล้วก็แบบฟังคุณ แล้วก็นิ่งไปกับคุณด้วย เอาจริงๆนะ คนคนนี้แค่แบบไม่ขออะไร ขอมีหน้าที่การงานการเงินที่ดี มีทรัพย์สิน แล้วก็มีเงิน แล้วก็มีคุณเท่านั้นเนี่ย ไม่ต้องมีใครเลย ตื่นมามองเห็นหน้าคุณหลับไปพร้อมกับคุณจับมือกอดกันหอมกัน นู่นนี่นั่นกัน แค่เนี้ยเขาก็สุขกายสุขใจแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณ คุณคือหมอนข้างที่เขาติด เสพติด อยากกอดทุกวัน อยากอยู่ใกล้ๆทุกวันขาดไม่ได้ ขาดเธอขาดใจ ตอนนี้เขาเบื่อหมอนข้างแล้ว เขาอยากให้คุณมาเป็นหมอนข้างแทนเขานะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณตอนนี้ คุณคือคนที่แสนดี เหมือนเพลงเลยนะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงานความรักของไพ่ทาโร่ล่าสุดตอนนี้คนที่คุณคิดถึงเขามองคุณยังไง ดูสิ Five of Cups อะไรนะคะที่คุณทำ อะไรที่มันเป็นความเจ็บปวดที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจทุกข์ใจ พลังงานของ Five of Cups คนเกิดราศีพฤษภคนที่เคยทำให้คุณเสียใจปวดใจทุกข์ใจตอนนี้สิ่งที่เขามองมาที่คุณเนี่ยคุณรู้คุณเห็นคุณไม่พูดคุณปล่อยวางคุณแบบว่าเหมือนแบบคุณเหมือนอยากปล่อยเขาเขาอยากบอกว่าเขาขอโทษมีใครบางคนนะคะอยากขอโทษขอโอกาสขอกลับมาเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แสนดีจริงๆพลังงานไม่ว่าคุณจะคิดว่าแบบเขาดีไม่พอหรอกรวยไม่พอเก่งไม่พอหรือฉลาดไม่พอหรือเอาใจแบบโรแมนติกไม่พอแต่เขาอยากบอกว่าไม่เป็นไรนะล้มไป3ถ้วยเหลือ2ถ้วยที่ตั้งขึ้นเขาอยากบอกว่าเขาจะพยายามเริ่มต้นทำใหม่มีพระจันทร์อยู่ตรงนี้อาจจะตรงกับราศีมีนด้วยราศีมีนราศีพฤษภกำลังดิวกันอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่พลังงานของเขามองมาที่คุณตอนนี้อะไรที่เขาทำไม่ดีกับคุณเขาอยากเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองแล้วก็ขอโอกาสขอให้คุณอยู่ในชีวิตเขาขอให้เธออยู่ไม่ว่าจะยังไงเขาก็จะสู้ไปกับคุณนะคะ น่ารักมากเลยพลังงานที่เขามองคุณวันนี้แบบดีๆนะคะ ไปต่อนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ พลังงานตอนนี้เขามองคุณยังไง ล่าสุดที่เขามองคุณเนี่ย เขาอยากได้คุณเป็นคู่ชีวิต เป็นว่าที่เจ้าของหัวใจ เขาอยากรวย อยากมีทรัพย์ศฤงคาร มีเงิน มีมันนี่มากๆที่จะเปย์คุณได้ ไม่อยากให้คุณต้องเหนื่อยกับใคร ไม่อยากให้คุณต้องเหนื่อยกับงาน อยากจะทำให้คุณมีความสุข ตื่นมาเป็นแม่บ้าน เป็นแม่ศรีเรือนให้เขานะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองแล้วก็อยากให้คุณเป็น ดูสิ Two of Wands สองไม้เธอ เรารักเธอนะ เราชัดเจนนะ เธอชัดเจนกับเราหรือยัง เราไม่มีใครนะ มีแค่เธอคนเดียวนะ เราไม่อยากจะเสพติดใคร เราเสพติดแค่เธอคนเดียว พลังงานคนคนนี้ส่องมองคุณตลอด ส่องในจิตวิญญาณ ส่องในโซเชียล ส่องแบบระยะประชิดระยะใกล้ๆนะคะ พลังงานสองไม้ ความมั่นคง การมอง การคอย support สนับสนุน คนคนนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ อยากรวยเลยตอนนี้ อยากให้ อยากให้นะคะ คุณอาจจะมีเลข2 เลข5 เลข3นะคะ ในความสัมพันธ์ ราศีกุม ราศีพฤษภ ราศีมีน อยากบอกว่ารักห่วงใย ไม่อยากให้ไปไหน มี The Sun กับ Temperance ราศีธนูด้วย รักห่วงใย ไม่อยากให้ไปไหน แคร์ที่สุด ห่วงที่สุด หึงที่สุด แล้วก็ ชอบที่สุดเลย นี่คือพลังงานตอนนี้เขามองคุณยังไง คุณคือคนที่โดนใจเขาเป็นสเปค แล้วก็เป็นคนที่เขาอยากจะแบบว่าให้คุณเป็นเจ้าของหัวใจ เจ้าของร่างกายของเขาแบบนี้ตลอดไป แล้วคุณล่ะต้องการเขาเหมือนกันหรือไม่นะคะ นี่คือคนที่คุณคิดถึง เขาคิดแบบนี้กับคุณ มองคุณแบบนี้นะคะ เอาเธอออกจากใจไม่ได้หลับตาก็ฝันถึงตื่นมาก็เพ้อถึง แบบจดจำทุกสิ่งอย่าง แล้วก็มีความสุขเสมอที่ได้ควงคุณออกจากบ้าน มีความสุขเสมอที่ได้ทำนั่นทำนี่กินนั่นกินนี่กับคุณ แค่ได้มองหน้าคุณใกล้ๆ ไม่อยากให้คุณจากไปจากอ้อมอกเขาเลย อยากให้คุณเป็นหมอนข้างของเขาแบบนี้ตลอดไปจนนิรันดร์นะคะ โอเค บ๊ายบายนะคะทุกคน